สวัสดีค่ะ วันนี้นายส่งตังจะมาเลือกสิ่งมีชีวิตกับไม่มีชีวิตค่ะนะคะ ก็มีไม่มีชีวิตค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ต้นไม้มีชีวิตค่ะเพราะว่ามันโตได้ค่ะ สิ่งมีชีวิตที่หนูว่าก็คือไดโนเสาร์
อันนี้คือตัวอะไร
ตัวหมา
มีชีวิตหรือไม่มีชีวิต
มีชีวิต
What is it?
Human.
Human. Human be alive. มีชีวิตไหมคะ มี
ค่ะ
เป็นสัตว์อะไรครับ
สัตว์มีชีวิต
ต้นไม้เป็นสิ่ง
มีชีวิตสิ่งไม่มีชีวิต แก้วน้ำ ขวดน้ำ สวัสดีค่ะพี่โตพี่โตมีวุมครับ
อ๋อแมงมุม อันนี้คือแมงมุมนะคะ
ลูกบอลเป็นสิ่งไม่มีชีวิตครับ สวัสดีครับ ผมว่าต้นไม้ครับ เป็นสิ่งมีชีวิตครับ สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อเด็กหญิงปุณิกาเลิศสกุลธรรม วันนี้หนูจะมา แนะนำสิ่งมีชีวิต อันดับแรกนั่นก็คือคนนั่นก็คือตัวหนูค่ะ อันดับที่สองก็คือสัตว์ไก่เต็มเลย แล้วก็หมา อันดับที่สามนะคะก็คือ ต้นไม้ค่ะ เพราะว่าต้นไม้อ่ะกินน้ำได้นะคะ ต้นไม้ไม่ต้นไม้มีชีวิต ตัวหนูมีชีวิต ต่อไปก็จะมาแนะนำของไม่มีชีวิต ของเล่นไม่มีชีวิต กระเป๋าไม่มีชีวิต คนมีชีวิต หมามีชีวิต รองเท้าไม่มีชีวิต บอลไม่มีชีวิต ปลาเป็นสิ่งมีชีวิต ต้นไม้จริงสิ่งมีชีวิต ของเล่นสิ่งไม่ไม่มีชีวิตเก้าอี้สิ่งไม่มีชีวิตสิ่งมีชีวิตของหนูคือปลาค่ะ
คือทำไมปลาถึงเป็นสิ่งมีชีวิตคะ
ก็มันว่ายก็มันว่ายได้ค่ะ มันกินอาหารได้ด้วยค่ะสัตว์ที่มีชีวิตที่อยู่ในบ้านหนูค่ะ นี่คือปลาของหนูค่ะ มันสามารถกินอาหารได้ สิ่งที่มีชีวิต วัว
ไหนวัวอยู่
วันนี้หมูจะมาแนะนำสิ่งมีชีวิตไก่แมว ปูปลา วันนี้ผมจะมาแนะนำสิ่งมีชีวิต อย่างแรกก็คือน้องตีนครับ น้องตีนจำเนินเติบโตได้ ต่อไปอย่างที่สองก็คือต้นไม้ ต้นไม้จำเริญเติบโตได้ เรื่อง นะ วันนี้ผมจะมาแนะนำสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งสิ่งมีชีวิตได้แก่ ไก่ คน ต้นไม้ กระต่าย สิ่งไม่มีชีวิตได้แก่ พัดลม ยางลบ ลูกโป่ง พระอาทิตย์ วันนี้หนูจะมาแนะนำสิ่งของที่ไม่มีชีวิต น้องบอง ที่ไม่มีชีวิตที่คนสร้างขึ้นเอง ที่ตั้งโทรศัพท์ที่ไม่มีชีวิตคนสร้างขึ้นเอง กบดินสอที่ไม่มีชีวิตที่คนสร้างขึ้นเอง ขอบคุณค่ะนี่นะคะไอเดียก็มาลองเสนอสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตกันเลยนะคะ เริ่มจากสิ่งมีชีวิตกันเลยค่ะ สิ่งมีชีวิตคือต้นไม้กับใบไม้นะคะ มันดูดมันดูดน้ำด้วยน้ำฝนนะคะเก้าอี้ไม่มีชีวิต เครื่องออกกำลังกายไม่มีชีวิตนะคะ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเชนผมซึ่งแล้ววันนี้ผมจะมาทดสอบเรือดำน้ำครับ เริ่มแรก เอาอันใหญ่ใส่ลงไปดังเลยอย่างนี้ ไปจุ่มลงไปจุ่มลงไปอย่างนี้ก็ แล้วก็บีบอันนี้ขึ้นมาแล้วก็เปิดฝาครับแล้วก็ทุบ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  แล้วก็แล้วก็บีบครับ อุ๊ย แล้วก็ลอยขึ้นขึ้นสู่อากาศ พอมันจมลงปุ๊บแล้วก็ปล่อยแล้วมันก็กลายเป็นขึ้น มาดูกันเลย อืม อืม อืมอืมเวลาหนูบีบขวด หลอดมันจะจม
ไหนไหนลองลองบีบสิลูก
แต่บีบแล้วมันจะ จมลงไปค่ะ
อ่าบีบ อ่าน้ำตั้งถอยก่อนลูกอย่าให้น้องทำก่อนอ่าจมแล้วแล้วไงต่อ
มันก็ปล่อย
อ่าแล้วลงปล่อยที่ลูกปล่อย แล้วมันจะค่อยๆขึ้นมาเอาปล่อยปล่อยแล้วอ่า น่าขึ้นมาแล้วเนี่ยลูกขึ้นมาแล้วนี่เฮ้ ขึ้นมาแล้ว
แล้วบีบลงมาค่ะ
อ่าบีบ
เย็นมากเลยนะคะ แล้วต่อไป เกลือ เกลือใส่นะคะใส่ตรงใน น้ำแข็งที่เราเอาไป แต่แป๊บนึงนะคะจะ มาเอาน้ำแดงผสมน้ำมาใส่ถุงที่แบบนี้นะคะแล้วก็เอาใส่ถังที่เราใส่เกลือกับน้ำแข็งลงไปเลยแล้วพอแล้วเราก็ลูบอีกนะคะแล้วเราก็มาใส่แบบนี้นะคะ
เด็กๆน้ำแข็งที่เหลืออยู่เด็กเด็กใส่ ใส่เกลือลงไปแล้ว
เป็นแล้ว
บีบ น้องทีดูทำของตัวเอง นี่ไงของหนูอ่ะ
เป็นแล้วเหรอ
อ่าของหนูเริ่มเป็นหนูเป็นแล้ว
โว้เหมือนกันเลยครับ
เอาให้ครูดูนี่อ่ะ
ครูครับ
อ้าวของหนูเป็นแล้วนะคะเด็กๆ
ให้คุณครูดูให้คุณครูดู
ครูครับเป็นแล้วของหนูก็เป็น
แล้วก็ใส่ในกล่อง
ใส่ในกล่องแล้วก็บีบปิดฝา แล้วก็หยอดแรง
เออเออเอออ่าชูชูครับชูเออเป็นแล้วนะครับ
ไปแล้ว
นะคะหนูเกลือ ตักเกลือใส่ลงไปในถุง
ชิคจิกจิกเด้
หนึ่ง
เอา
สอง
ยังไม่หมดเลยเกลืออยู่ไหน เกลือ
สาม สี่โรยไปให้ทั่วๆนะคะลูกโรยไปทั่วๆนะห้า
บีบค่ะบีบ
อ่า